ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุรถกระบะขนน้ำมันเถื่อนเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ แล้วก็เสียหลักไปชนกับเสาไฟฟ้า ไฟลุกท่วมทั้งคันค่ะ โชคดีคนขับหนีออกจากรถได้ทันค่ะ เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันนี้นะคะ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้ 4 ประตู ซึ่งเป็นรถกระบะตอนครึ่ง ขนน้ำมันเถื่อนโดยได้มีการดัดแปลงถังน้ำมันเสริมใต้ท้องรถ 3 ถัง เฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนสายกาญจนวนิชเส้นทางด่านนอกสะเดา พื้นที่รอยต่อหมู่ 1 กับหมู่ 5 ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา แล้วก็เสียหลักพุ่งไปชนกับเสาไฟฟ้า แล้วก็เสากล้องวงจรปิดริมถนนทำให้น้ำมันเบนซินที่บรรทุกมาในถังใต้ท้องรถเนี่ยรั่วไหลออกมาจนเกิดประกายไฟลุกท่วมทั้งคันอย่างรุนแรงด้านพันตำรวจเอกสุรจิตเพชรจอมผู้กำกับการสภ.สะเดาก็ได้มีการประสานรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลสำนักขามและรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองสะเดา3 คันมาฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้แล้วก็ปิดกั้นเส้นทางการจราจรขาเข้าอำเภอสะเดา1ช่องจราจรเพื่อความปลอดภัยจนสามารถดับไฟได้แต่รถยนต์ก็ไม่เหลือนะคะถูกไฟไหม้ทั้งคันเหลือแต่ซากค่ะ
ค่ะ ส่วนคนขับนะคะทราบชื่อคือนายปิยวัฒน์หนูนวลอายุ 29 ปีบาดเจ็บเล็กน้อยและหนีออกมาจากรถได้ทันก่อนที่จะไฟลุกไหม้นะคะขณะที่คนขับรถจักรยานยนต์ที่ถูกเฉี่ยวชนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกันหลังเกิดเหตุตำรวจได้มีการเชิญตัวนายปิยวัฒน์คนขับรถกระบะไปสอบสวนเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาทำให้ทรัพย์สินของทางราชการได้รับความเสียหายและคดีขนน้ำมันเถื่อนค่ะ